สวัสดีครับ วันนี้นะครับนัททิวจะพาทุกๆคนนะครับ ไปพบกับบรรยากาศการติว GAT PAT นะครับ กับโครงการ Admission สัญจรนะครับ ที่สถาบัน Monster House ได้จัดขึ้น ถือเป็นการต้อนรับศักราชใหม่สำหรับกิจกรรมนี้จะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนั้น ไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ
ของพี่นะพี่ก็ต้องตอบอย่างนั้นเพราะว่าตอบยังไงถึงจะถูกเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู
รูปแบบการติวของพี่ๆ Monster House จะเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน เพื่อบรรยากาศที่สนุกสนาน ทำให้การติวมีความเพลิดเพลิน น้องๆ สามารถนั่งฟังการติวเป็นเวลา สาม ชั่วโมง โดยไม่รู้สึกเมื่อย หรือรู้สึกเบื่อเลยล่ะค่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เขาถามว่าข้อใดบ่ถือถือครับ อืม สมมติว่าเขาไปเรียน
สำหรับน้องๆ ม หก หรืออาจารย์ท่านใดสนใจอยากจะให้ Monster House ไปจัดการติวในลักษณะแบบนี้ที่โรงเรียน ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า ค่ะ Monster House เรายินดีจะจัดการติวให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยละค่ะ
ไงบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศการติว GAT PAT นะครับโดยพี่ๆจากสถาบัน Monster House สนุกกันมากเลยใช่ไหมนะครับ และภาพบรรยากาศเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นกับโรงเรียนน้องๆอย่างแน่นอน เราเตรียมตัวพบกันครับ
หอมแก้มได้ไหมใจอ่อนนักเรียน หอมแก้มจุ๊บหนึ่งนักเรียน ได้สินค้าชนิดนั้นมาแล้วผู้ชาย เริ่มจะลดลงมาเหลือสัก หกสิบแล้ว เมื่อได้เลยเถิดไปกว่านั้น อ่ะหนูหนูหนูไม่เข้าใจ เมื่อได้เลยเถิดไปกว่านั้นได้ไปกินข้าวด้วยกันเริ่มไปดูหนังเริ่มไปอะไรมีความสนิทสนมมากขึ้น ก็ ความต้องการซื้อของผู้ชายก็เริ่มลดลงเพราะเริ่มเบื่อแล้ว นะฮะผู้หญิงเนี่ยโอ้ยเมื่อเขาได้หอมแก้มแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเองเป็นของเขาแล้วทั้งชีวิตเลยอย่างเงี้ยนักเรียนความต้องการขายมากขึ้นนับจากห้าสิบขึ้นไปกำลังจะร้อย เมื่อผู้หญิงไปถึงร้อยแล้วผู้ชายหมดใจยอมให้ได้ทุกอย่าง ผู้ชายก็ลดลงมาถึงหนึ่งแล้วเป็นไปตามกฎของอุปสงค์ วิธีการที่จะทำให้กฎนี้เนี่ยอยู่กับชีวิตรักของนักเรียนไปนานๆก็คือ ทำให้ถึงจุดราคาดุลยภาพ เมื่อผู้ชายลดลดลงมาถึงห้าสิบ หนูก็อย่านับไปถึงร้อยหนูก็นับขึ้นมาห้าสิบ ตัวเองไปกินข้าวเย็นกับเขาไหมเขาเรียนอยู่ตัวเองเขาไปไม่ได้ ถ้าไปไม่ได้เขาจะไปกับผู้หญิงคนใหม่ ไปเลยเขาก็มีผู้ชายคนใหม่แล้วเหมือนกันนี่ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงราคาดุลยภาพแล้วหนูจะสามารถ ต่อรองสินค้าหรือต่อรองราคาได้โดยง่ายนะฮะ เมื่อหนูมีความต้องการขายต่ำปุ๊บความต้องการซื้อของผู้ชายก็จะขยับขึ้นมาทันทีปั๊บอ้าวเมื่อมันมีความต้องการซื้อเราหกสิบเราห้าสิบอยู่เงี้ย ยิงได้นักเรียนยิงได้ นะครับแต่พยายามอย่าขายสินค้าชนิดนั้นไปจนหมดถ้าหนูขายสินค้าชนิดนั้นไปจนหมดแล้ว สินค้าชนิดของหนูก็จะกลายเป็นสินค้าด้อยคุณภาพ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจที่เกิดขึ้นมัวแมนคอยบ่ได้เว้าแบบมัวแมนมัวแมนมัวแมนคอยบ่ได้เว้าแบบ
จะเอาไว้
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศ
ความสนุก
ของ ของของการติว GAT PAT
สนุกสนานใช่ไหมล่ะครับ เลยว่า
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศคงจะสนุกสนานกันใช่ไหมล่ะครับ
เอออะไรเงี้ย
เป็นยังไงล่ะครับสำหรับภาพบรรยากาศการติว GAT PAT
อืม
ของสถาบันโดยพี่ๆจาก Monster House คงจะสนุกสนานกันใช่ไหมล่ะครับ
ของสถาบันอะไร
Monster House
ทำไมไม่มีทำไมไม่พูด
สนุกมากใช่ไหมล่ะครับอะไรเงี้ย
สนุกมากใช่ไหมล่ะครับ
อุ๊ย
และ
คงไม่คงจะสนุก
แรงไปหรือเปล่า
คงจะสนุกกันนะครับ
สนุกมาก
เอาแว่น
นัดหาเรื่องพี่ใช่ไหม
ให้น้องให้น้องคิดเองเพราะว่า
เอาเอาเอา
ขันเจ้าจำกัดให้ปุ๊บมันสิตะกุกตะกัก
เห็นไหมเนี่ยเขาทำงานแบบเปิดไง
เข้าใจบ่
อ่ะนัดจะให้พี่ปิดช่องโหว่ให้นัดไหม
มันมันต่างกันมากไหม
นัดจะให้พี่ปิดช่องโหว่นัดให้ไหม
เอาเอา
พี่นกหวีดบอกแกไปนั่งที่เดิม
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า